ระอุ!!ศึกภายใน อิหร่านประกาศจับเจ้าชายเรซา ปาห์ลาวีข้อหาหัวหน้าก่อการร้ายพร้อมรวบผู้ก่อการจลาจลวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร Flash bigwar ท่ามกลางกระแสข่าวอิสราเอลและสหรัฐเตรียมบุกอิหร่านรอบใหม่นะคะ ทางอิหร่านนอกจากเตรียมการทางทหารขั้นสุดแล้วได้ดำเนินการกวาดล้างไส้ศึกอย่างเข้มข้น กระทรวงข่าวกรองของอิหร่านได้ออกแถลงการยาวเหยียดเลย ยืนยันความสำเร็จท่ามกลางสงคราม สิบสอง วันกับอิสราเอลเมื่อเดือนที่แล้ว กระทรวงระบุว่าแผนการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองอิหร่านที่ซับซ้อนดำเนินการโดยศัตรูทั้งในประเทศและต่างประเทศล้มเหลว กระทรวงบอกว่าได้ขัดขวางแผนการลอบสังหารเจ้าหน้าที่ สามสิบห้า ราย ได้ดำเนินการบุกจับจับกลุ่มผู้ก่อการจลาจลและผู้มีพฤติกรรมก่อการร้ายในหลายพื้นที่ มีทั้งกลุ่มคนที่นับถือศาสนาบาไฮ นี่เป็นชนกลุ่มน้อยนะคะ หรือคริสเตียน อีแวนเจลิคอล อันนี้ก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่นับถือศาสนาเฉพาะด้านของเขา นอกจากนี้ยังมีผู้เห็นต่างทางการเมืองที่อาศัยอยู่ในประเทศ ร่วมกระบวนการที่จะก่อการร้ายหรือก่อการจลาจลในอิหร่านด้วย มีนักรบยิฮาดมุสลิมสายซุนนี หัวรุนแรงสายซุนนี กลุ่มแบ่งแยกดินแดน กลุ่มนิยมกษัตริย์นิยม กลุ่มสื่อที่ร่วมมือกับอิสราเอล คือหลายกลุ่มมาก ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ราย เจ้าหน้าที่ทหารวิทยาศาสตร์ด้านนิวเคลียร์ พลเรือนหลายร้อยคน ต้องเสียชีวิตจากปฏิบัติการจู่โจมกระทันหันของอิสราเอลเมื่อเดือนที่แล้ว จะสังเกตได้ว่านะคะวันแรกเนี่ยเศร้าเลยเพราะว่าช็อกกันไป อิสราเอลเป็นฝ่ายกระทำอย่างเดียวเลยวันแรก รวมถึงผู้บัญชาการระดับสูงทหารของอิหร่านก็เสียชีวิตเยอะทีเดียว แถลงการของกระทรวงครั้งนี้มุ่งเป้าไปที่การแก้ไขข้อผิดพลาดด้านข่าวกรองครั้งสำคัญ และตีกลับมามีความเหนือกว่าได้เปรียบและปราบปรามได้สำเร็จ จะเห็นว่าไม่ถึงวันที่สองค่ำๆขีปนาวุธก็ทำงานแล้ว หลังจากนั้นไม่กี่วันก็มีการจับกุม มีการเอ่อเรียกว่าปราบผู้ก่อการร้าย ผู้ก่อการไม่ดี ไม่ว่าจะเป็นรวมหัวกันสร้างโดรนในที่พักหรืออะไรเหล่านี้ เรียกว่าเปิดโปงกันในระหว่างสู้รบด้วยแหละ แถลงการของกระทรวงออกเมื่อวันจันทร์นี้เอง บอกว่าสิ่งที่เกิดในช่วง สิบสอง วัน ที่ถูกบังคับใช้เป็นแผนการสงครามที่มีการวางแผนและการใช้กำลังทหารความมั่นคงหน่วยข่าวกรองการสงครามความรู้การกระทำเชิงก่อกวนมีการลอบสังหารก่อวินาศกรรมทำให้เกิดความไม่มั่นคงและระส่ำระสายทั่วประเทศมีการปลุกระดมยุยงให้เกิดความไม่สงบภายในอย่างเต็มรูปแบบ คือมีแนวโน้มจะก่อวอร์ดจัดประชุมชุมนุมต่อต้านเมื่อในต่างประเทศหวังให้เกิดอาหรับสปริงเปลี่ยนแปลงการปกครอง แต่ผลเราก็เห็นกันแล้วปราบได้หมดขัดขวางได้หมดกระทรวงยังบอกว่าเราตรวจพบและปราบปรามแผนการของมอสซาดที่มุ่งเป้าไปที่กลุ่มกษัตริย์นิยมที่ทำการส่งกำลังบำรุงส่งทีมปฏิบัติการติดอาวุธจากทั่วประเทศเข้าเตหะรานเมื่อวันที่ยี่สิบสองมิถุนายนหวังปฏิบัติการก่อการร้ายในวันถัดมาวันแรกในอิสราเอลโจมตีนะคะวันที่สองจะระเบิดจากภายในตอนแรกระเบิดเรือนจำเอวินให้คนคุกให้พวกผู้ร้ายออกมาอาละวาดเป้าหมายล็อกไปที่ศูนย์ทหารและกองบังคับใช้กฎหมายบริเวณใกล้เคียงแต่ไม่สำเร็จสถานการณ์มุ่งเปลี่ยนการปกครองในปัจจุบันของอิหร่านให้เป็นแบบกษัตริย์นิยมหน่วยข่าวกรองฟันธงชัดเจนจะเอาเป็นแบบกษัตริย์นิยมบวกไซออนแต่ถูกขัดขวางโดยการสามารถระบุเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องสามารถโจมตีทีมปฏิบัติการของฝ่ายศัตรูจับกุมทหารรับจ้างหนึ่งร้อยยี่สิบสองคนใน ยี่สิบสาม จังหวัดก่อนที่กลุ่มก่อการร้ายจะปฏิบัติการในเตหะรานได้ทำลายแผนใหญ่ของพวกเขาสำเร็จผู้มีบทบาทสำคัญในต่างประเทศพบว่าเป็นเครือข่ายก่อการร้ายและหนุนก่อจลาจลในอิหร่านหวังจะเปลี่ยนแปลงการปกครองรวมศูนย์ที่เจ้าชายเรซาปาลวีที่ปัจจุบันลี้ภัยอยู่ที่สหรัฐอเมริกาทางการอิหร่านจึงได้ประกาศจับเจ้าชายทันทีเมื่อหลักฐานครบถ้วนจากการกวาดล้างสปายและไส้ศึกระหว่างสงคราม สิบสอง วันและต่อจากนั้นดังนั้นวันนี้เจ้าชายถือเป็นบุคคลที่ไม่สามารถกลับมาประเทศอิหร่านได้อีกแล้วก่อนหน้านี้อยู่ตั้งหลายปีอิหร่านเขาก็ปล่อยนะคะแต่ก็ยุยงเปิดออนไลน์ปลุกระดมประชาธิปไตยโค่นระบบการปกครองแบบปฏิวัติอิสลามตลอดเวลาก็ไม่ยักกระทำอะไรแต่เกิดสงคราม สิบสอง วันเนี่ยหลักฐานชัดจับเป็นพันนะคะแต่หนึ่งร้อยยี่สิบสองรายเนี่ยเกี่ยวข้องกับการการร้ายวินาศกรรมและมีเครือข่ายการเงินและออนไลน์ทางด้านอินเทอร์เน็ตเนี่ยเชื่อมโยงกับเจ้าชายด้วยสหรัฐอะไม่ส่งตัวอยู่แล้วแต่ว่าการทำแบบนี้คือปิดโอกาสกลับเข้าสู่อิหร่านเลยในทางกฎหมายของประเทศค่ะเหมือนกรณีผู้นำฝ่ายค้านประเทศอื่นๆแหละที่สหรัฐสนับสนุนพอเกิดปัญหาแพ้ก็หนีมาลี้ภัยไม่ว่าจะเป็นของบราซิลหรือ ของเวเนซุเอลาวันนี้ก็จะไปบุกเวเนซุเอลาอีกเพราะว่ารอมาสามรอบรอบละหกปีสิบแปดกว่าปีเนี่ยสองทศวรรษกว่าๆคนเวเนซุเอลายังเลือกมาดูโรอยู่ฉันใดก็ฉันนั้นเรื่องอิหร่านเนี่ยทนไม่ไหวแล้วเปลี่ยนการปกครองไม่ได้ก็โจมตีโจมตีแล้วก็ให้ระเบิดจากภายในตลอดเวลาแห่งการขับเคี่ยวกันสิบสองวันนะคะระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านเจ้าชายเรซา ปาห์ลาวีออกหน้าปลุกระดมให้คนอิหร่านลุกขึ้นโค่นรัฐบาลที่นำโดยผู้นำสูงสุดอิหร่านให้โค่นอายาตอลลาห์คาเมเนอีวันแรกของการสู้รบมีกองกำลังทั้งติดอาวุธและมาในรูปชาวบ้านจุดพลุให้มีการประท้วงครั้งใหญ่หลายเมืองเลยมีการจัดกลุ่มย่อยสร้างโดรนเพื่อโจมตีระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิหร่านเตรียมจะบุกฐานทัพอิหร่านหลายครั้งหลายเมืองแต่อิหร่านกลับตัวได้ทันปฏิบัติการครั้งนั้นก็เลยล้มเหลวแต่เห็นว่าบ่ายๆค่ำๆอิหร่านโต้กลับแรงเลยจากนั้นมาก็จับสปายสายลับเพียบตอนนั้นเนทันยาฮูค่อนข้างมั่นใจนะคะว่าจะชนะแน่เพราะมั่นใจว่าจะมีระเบิดจากภายในก็คือมีการชุมนุมประท้วงมีการโจมตีฐานทัพจากคนอิหร่านสายของมอสซาดสายของเอ่อเจ้าชายนี่แหละวันนั้นมันไม่สำเร็จมีการเตรียมระเบิดจากภายในจบศึกแล้วยังมีการก่อการร้ายเป็นกลุ่มๆหลายพื้นที่แต่อิหร่านปราบและกวาดล้างได้หมดวันนี้จึงเป็นการประกาศจับอย่างเป็นทางการในระดับบุคคลอย่างเจ้าชายปาลวีซึ่งสหรัฐสนับสนุนส่งสัญญาณชัดว่าความวุ่นวายในอิหร่านล้วนเป็นฝีมือของมอสซาด ซี ไอ เอ และพวกทาสรับใช้ตะวันตกทำอิหร่านรู้ทันและไม่ยอมจำนนสหรัฐยังเงียบนะคะเกี่ยวกับหมายจับนี้นู่นไปสั่งคว่ำบาตรผู้พิพากษาศาล ไอ ซี ซี ที่ออกหมายจับเนทันยาฮูและกาลันอดีตรัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอลพฤติกรรมของสหรัฐยืนยันชัดเจนว่าสมรู้ร่วมคิดกับอิสราเอลในการยึดปาเลสไตน์ในการก่อปฏิบัติการล้างเผ่าพันธุ์ในปาเลสไตน์ปกป้องเต็มเหยียดหวังให้สหรัฐเป็นตัวกลางมันก็เป็นความโลกสวยที่ไร้สาระไม่ว่าจากโลกอาหรับหรือตะวันตกก็ตามเพราะเป็นส่วนมีส่วนร่วมในการก่ออาชญากรรมด้วยใช่หรือไม่ตอนนี้อาหรับตื่นตัวกันมากบอกว่าหากปล่อยให้สหรัฐและอิสราเอลเดินหน้ายึดกาซาสมบูรณ์ทำลายปาเลสไตน์ทั้งหมดได้คิวต่อไปสงครามยึดแผ่นดินก็จะมาเคาะประตูบ้านประเทศอาหรับรอบๆอิสราเอลนั่นเองค่ะ
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง สองร้อยยี่สิบ บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ชับซิ ดอท สโตร์ หรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก เก้า สี่ เก้า สาม